วันนี้เรามาเตรียมทำบ่อกุ้งกันดีกว่า ในฉบับของเรานะทุกคน แต่พี่ๆคนไหนที่ผ่านเข้ามาชมแล้วมีคำแนะนำบอกได้นะคะ ไปดูกันเลยดีกว่า อย่ารอช้าทุกคน สิ่งสำคัญลืมไม่ได้เลยนะ ต้องแช่ด่างทับทิมทุกครั้งนะ เวลาซื้อของอุปกรณ์มา เราก็ใช้มือคนนะ แล้วก็แช่ไว้สักพักหนึ่ง ต้นไม้ที่เราซื้อมาจากที่อื่นนะ เราก็ต้องแช่น้ำฆ่าเชื้อตลอดเลยนะคะ ทุกครั้งอย่าลืม มาถึงการเตรียมน้ำของเราแล้วนะคะ เราจะใช้เครื่องกรองคลอรีนช่วยนะคะ แต่ถ้าพี่ๆคนไหนไม่มีก็เติมน้ำพักทิ้งไว้สักวันสองวันก็เอามาใช้ได้ค่ะ ขั้นตอนนี้เราจะใส่จุลินทรีย์นะคะ ปรับสภาพน้ำไม่ให้น้ำขุ่นน้ำเน่าน้ำเสีย หรือจะให้เกิดเป็นขี้ตะไคร่นะคะ ได้เวลาย้ายน้องกุ้งแล้วนะคะ อันนี้ไปซื้อมา สิบสอง ตัว ตัดต่อออกมาได้แค่นี้นะคะ กลัวพี่ๆเบื่อ นี่ จะมีสีแดง สีเหลือง แล้วก็น้องซากุระ ไม่ใช่น้องซากุระสิ เป็นน้องชูชิ นี่พาไปดูใต้น้ำกันที่เราตกแต่งมาเสร็จแล้ว นี่น้องกุ้งก็จะคึกคืนร่าเริงหน่อยนึง ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะคะ รอบหน้าจะแก้ไขใหม่ค่ะ ตักเตือนกันได้นะคะ ฝากมือใหม่หัดเลี้ยงกุ้งด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ